ครับคำถามเรื่องของการปลงผมปลงคิ้วของภิกษุนะครับ มีบัญญัติไว้อย่างไรครับ
พระศาสดาสั่งให้ปลงผมและหนวด
การที่บุคคลผู้ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ให้บริสุทธิ์โดยส่วนเดียวดุจสังขัด ไม่ใช่ทำได้ง่ายถ้ากระไรเราพึงปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ออกบวชเป็นบรรพชิตสมัยต่อมาเขาละกองโภคสมบัติน้อยใหญ่ และเครือญาติน้อยใหญ่ปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ออกบวชเป็นบรรพชิตเมื่อบวชแล้ว สำรวมระวังในพระปาติโมกข์อยู่ปาติโมกขสังวรสังวุโตถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร อาจระโคจรสัมปันโนมีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อยสมาทานศีลอยู่ในสิกขาบททั้งหลายประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมที่เป็นกุศล มีอาชีพบริสุทธิ์ถึงพร้อมด้วยศีลศีลสัมปันโนคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ เป็นผู้สันโดษข้ออนุญาตเกี่ยวกับแต่งหนวด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงตัดหนวดไม่พึงปล่อยหนวดไว้ให้ยาว ไม่พึงไว้เคราไม่พึงแต่งหนวดเป็นสี่เหลี่ยม ไม่พึงขมวดกลุ่มขนหน้าอก ไม่พึงไว้กลุ่มขนท้อง ไม่พึงไว้หนวดเป็นเขี้ยวงงไม่พึงโกนขนในที่แคบรูปใดโกน ต้องอาบัติทุกกฎ
คิ้วไม่ได้บอกไว้
คิ้วไม่ได้สั่ง
เพราะอย่างนั้นพระพม่าก็มีคิ้ว
ถูกแล้ว
ก็ไม่ผิดนะครับอาจารย์ไม่มีในบัญญัติไว้
พระไทยโกนคิ้วเนี่ย
คือโกนคิดเองหรือไงหรือว่า
คือ คิดเอง บอกแล้วทำไมอาจารย์คิดโกนคิ้ว โกนกัน300,000กว่าองค์ เราก็ต้องมาพิจารณาว่าหนึ่งโกนแล้วมีบัญญัติว่าผิดไหมไม่มีเหมือนกันก็เลยโกนคิ้วเนี่ยลอยเป็นกลางๆโกนสั่งให้โกนไหมไม่เคยสั่งแต่โกนแล้วมีบัญญัติว่าผิดไหมไม่มี โชคดีแต่ถ้ามีบัญญัติว่าโกนแล้วผิดโกนไม่ได้ นะอย่างนี้
ครับผม